สวัสดีนะคะพี่น้องมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดาวโจนส์กันต่อนะคะ ยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้สิบบนของเรา สิบบนของเรา วันนี้มาที่แปดเจ็ดเก้าสามสองนะคะ เด่นมากมายนะคะแปดเจ็ดเก้าสามสองค่ะ เด่นมากเลยนะคะ วันนี้จัดไปเลยนะคะขอให้แตกนะคะ ขอให้แตกนะคะตัวนี้ แปดเก้านะคะเจ็ดเก้า สองเจ็ดสองแปดนะคะ สามเจ็ดสามแปดค่ะ สามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามเก้านะคะ ที่จะกันก็จะมี แล้วก็สองเก้านะคะ เลขที่กันหนีเราไปนะคะ ถ้าหนีเราไปก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ ก็เก้าเบิ้ลค่ะ หนีไปเบิ้ลนะคะก็เอาตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาศูนย์เก้าด้วยแล้วกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะเลข เลขที่น่าจะมานะคะสามตัว อันนี้กันนะคะ ตัวนี้เด่นเป็นชุดนี้นะคะ วันนี้ขอฟันที่ เจ็ดกับเก้านะคะวันนี้ขอฟันที่เจ็ดนะคะ เจ็ดเก้าชุดนี้นะคะเด่นนะคะ สามตัวตัวนี้น่าจะมาเจ็ด เก้าเก้านะคะถ้าเบิ้ลนะค่ะ ถ้าไม่เบิ้ลก็ เจ็ดเก้าสามค่ะ เจ็ดเก้าสองค่ะนี่เด่นนะคะ เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสองนะคะ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ นะถ้าศูนย์มาหลักร้อยนะคะ แล้วก็ ศูนย์แปดสามค่ะ กันไว้อย่างนี้เลยนะคะ จัดไปประมาณนี้นะคะเลขสามตัวนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอให้บุญมาวาสนาเกิดทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ รวมเลยนะคะตัวนี้ธรรมดา VIP วันนี้เราก็ เป็นวันที่สามสิบแต่จะเป็นพรุ่งนี้นะคะเช้าออก สิ้นเดือนนะคะสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในเดือนนี้เถอะนะคะสาธุนะคะ นะเดือนนี้เป็นเดือนที่ เดือนที่แย่มากๆนะคะมีแต่เรื่องมีแต่ราว ขอให้ เฮงๆในเดือนหน้านะคะ นะ แล้วก็พรุ่งนี้ส่งท้ายเลยนะคะ ปิดท้ายนี่ด้วยความเฮงไปเลยนะคะขอให้แตกนะคะขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะตัวนี้คือฟันเจ็ดรองเก้านะคะสามตัวก็ตามนี้เลยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย